เพจที่เราสร้างขึ้นมาถ้าเราต้องการจะเปลี่ยนชื่อเนี่ย เราก็สามารถทำได้นะครับแต่ว่าก็มี เคล็ดลับอยู่เล็กๆน้อยๆนะครับโอเคเราเข้ามาดูกันเลยนะครับ ให้เราคลิกไปที่โปรไฟล์ของเราแล้วก็ แตะตรงสามเหลี่ยมนะครับ แล้วเลือกเพจที่เราต้องการจะเปลี่ยนชื่อนะครับ ผมเลือกเพจนี้ครับ โอเคครับเราเข้ามาแล้วนะครับ ก็ ให้เราแตะตรงที่ โปรไฟล์ของเพจ ตอนนี้เพจเรา จะกลายเป็นโปรไฟล์แล้วนะครับ เพจที่เราต้องการเปลี่ยนชื่อเนี่ยจะเป็นโปรไฟล์แล้วนะครับ แล้วเราก็เลื่อนลงไปด้านล่างนะครับ ให้เจอคำว่าตั้งค่าความเป็นส่วนตัวครับ พอคลิกเข้าไปก็กดตั้งค่าตรงนี้อีกรอบหนึ่งครับ ก็กดตั้งค่าเพจตรงนี้ครับผม ก็จะเจอชื่อนะครับตรงนี้เราสามารถคลิกได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ชื่อตรงนี้นะครับที่เราจะเปลี่ยนนะฮะ คือเราต้อง คงสภาพชื่อเดิมไว้บ้างนะครับเราไม่ได้เปลี่ยนทั้งหมดนะครับ ซึ่งถ้าเราเปลี่ยนหมด ยกแผงเลยนะครับ มันจะไม่อนุญาตนะครับผมเคยทำแล้วก็คือไม่ผ่านนะ ให้เราคงเหลือ ชื่อเดิมเอาไว้บ้างนะครับ ผมจะเปลี่ยนเป็นแบบนี้เลยนะครับ โอเคนะผม เหลือคำว่าไร้สายเอาไว้นะครับ โดยจะเปลี่ยนคำหน้าว่ากล้องวงจรปิด แล้วก็คำเก่าก็คือคำว่าไร้สายก็ยังอยู่นะครับเดี๋ยวจะเพิ่มเติมเข้าไปอีกนิดนึงนะครับ โอเคครับเรียบร้อยแล้วนะครับ ทบทวนชื่อที่เราต้องการเปลี่ยนให้ชัดเจนนะครับ หลังจากนั้นกดตรวจสอบความเปลี่ยนแปลง เขาก็จะบอกว่าชื่อปัจจุบันหูฟังบลูทูธหูฟังไร้สาย ชื่อใหม่ก็คือกล้องวงจรปิดไร้สาย ดูได้ทั่วโลกนะครับ หลังจากนั้นให้เราใส่รหัสผ่าน Facebook ของเรานะครับ โอเคเมื่อใส่แล้วกดบันทึก หลังจากที่เราเปลี่ยนชื่อแล้วนะครับก็ รอสักครู่นะครับก็ทาง Facebook ก็จะทำการเปลี่ยนชื่อให้เรานะครับ อันนี้คือเพจที่เปลี่ยนชื่อจากเมื่อกี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ สังเกตว่าเราจะมีคำว่าไร้สายอยู่ด้วยนะครับซึ่งเพจเดิม ก็จะมีคำว่าไร้สายอยู่ด้วยนะครับอันนี้เราก็ คงชื่อเดิมไว้นิดนึงนะครับมันก็จะสามารถเปลี่ยนได้นะครับ โอเคนะครับสำหรับการเปลี่ยนชื่อเพจ ของเราก็ทำได้ตามนี้เลยนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ กดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับผม